ตอนนี้ก็มาเลาะตลาดนัด ไปทั่วทุกทีเลย พี่น้องป้องปาย
อืมตอนนี้
ซื้อให้น่าจากโต
อยากได้บ่
เออ
คันอยากได้ให้อยู่ข้องช่องเด้อจ่าย เออหาสปอนเซอร์หาสปอนเซอร์เขาได้เดี๋ยวซื้อให้แจกคนดู
มีแต่เสือเวียดได้พี่น้อง
มาเอาเลยตัวเอาเลย
ไปเลาะเลาะ มาหอดแล้วต้องเลาะถ่ายคลิปอะไรเห็นมานี่ มาเลาะมันตลาดนัดทัดโพนเนาะ พาไปเลยนะ จังหวัดเล่เลอเล่เลอยัง โอ้ หาแนวกินนะอยากเข้าแล้วปะ หากินลูกสอกลูกซีนเท่านี้แหละปะ อ้าหมักถั่ว มาเลาะส่งเสือ เอาตอนได้เจ๊เอาบ็อกเซอร์บ่
นี่ชื่อไหนคนดู ใครที่ขับไปติดตามช่องนะ
แจกเลยบ่
แจกเลย ว้ายไอ้ตลก โตเลยวะ
ว้ายซื้อนะเอ้ยซื้อมานุ่งลิน
Kenapa kak nunggu maksudnya? Mungkin kak nunggu kak.
เอาบ่ทุกคนสิซื้อให้ทุกคน ใครอยากได้อันคอมเมนต์มากดติดตามให้พร้อม
Dia yang bukan nunggu
เห็นนางเข้มเว้ยนางเข้มทอด
ใส่
ไปถามมึงปะ
ไป
มือนะคะแม่นได้อัน คุยขนมในชีวิตเห็นหุ่นอย่างบอกกันนะ
ไปไหม
มันบ่บ้างมาโทรไปเห็นค่อยโคโลอยู่นะอันนี้
ว้าย
<laughs>
ยังยังยัง
ผู้ยิ่งที่บอก
ไปเบิ่งนางเข้มทอดพี่น้องอยากนางเข้ม
เคยกินเป็นนอกโคตร
แม่นแล้ว
เรื่องโคตร
พี่ได้อี จะอยากไปหาเบิ่งเสือบ่ ตอนนี้ มัดเท่าไรนางนี่
สิบพันสามมัดเก้าหา
ซื้อว่า
ซื้อไหมวันเมื่อเช้าเงินหาย
ซื้อซอยนะสามมัด
เอาเลยมาเท่าไหร่นะ
มัดละสิบสามมัดเก้าหาพัน
มาสามบอก
เออมันถึงจะพอกินแก้มเหล้ามือแรง
บไลมานะสาม
โอ้ร้ายเนาะ ทอดแล้วก็ เบียร์เย็นๆมามาดิ
เมื่อผมจะจ่ายเอง ขายหลายอย่างเนาะทางนางทางยัง
หลายอย่างหลายอย่างปลานิ่มสดกันนี้
อืม
สามพันกีบ
ที่พังงายทอง
ยังมันยังเอาเงิบเอาเงิบอยู่
นี่แล้วมันเงาเลย
เมื่อแก้มเหล้ามือแรง
ถอดไปอะไร
เจ็บหัวเลย
มักเล่นเป็นโล่ลื่นได้ไหนอยากได้หาพันกับขาย สามพันกับขายขายมักเล่นนะทั้งนั้น
ห้าพัน หรือว่าไปเบิ่งเสือบ่อยากได้เสือบ่
อ๋อเงินเงิน
หื
เงินแล้ว
ว้ายใช้ยืมต้องนี่เงินไปพันของเขาเนี่ย
ยืมไปเลย
ว้าย
ที่ว่ามันสวย
หื ว้ายเพิ่งมาหอดเทือนมันกระมุนแล้ว นี่นะทุกคนบรรยากาศตลาด
เราขี้มาจังไหม
อืมอยากเข้าอยู่ได้
หมูน้อยหมูงามจ้าทั้งตื่นทั้งแถม
ไม่เท่าไรนี่ลูกศิล
หมูงามงามโลสี่สิบทั้งตื่นทั้งแถมจ้า
เอาจังพัน
หืม เอาสิบพันก็ได้
เอาตัวไหน
เอาปนกันเลย
อันนี้หา
เ
เมาก็ตัวเห็น เมา
ตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนี้
กับตัวนี้ ปนกันแนวละอันสองอัน
มันจบแล้วมันจบ
จบก็ได้มีอยู่สามพัน
หมูน้อยหมูงามจ้าทั้งตื่นทั้งแถมโลสี่สิบสี่สิบจ้า
ลืมเปลี่ยนเงิน ไกลตลาดมาซื้อ
ตลาดเนี่ย
ตลาดแกงกอกนะ
เปลี่ยนดีก็ได้หรอวะ
หมูน้อยหมูงามทั้งตื่นทั้งแถมเด้อ
ผู้สาวขายหมู ฮันน่า
เอางี้นะไป
หมูปิ้ง เออ
มาใส่แก๊สเบอร์ซ่อ อันที่อันนี้นะ นางเค็มทอดนี่ นางเค็ม อืม เอานางเค็มทอดเหมือนกันนะนี่นะ
มันเค็มทอด มัดละสิบพัน สามมัดสามห้า
แม่เด็ก
บรรยากาศอยู่ตลาดนัดนะท่านผู้ชม ทำนี่ละเนาะ มาหลายแล้วมื้อนี้ จนเมื่อย ฝากคลิปไว้สำนี้แล้วเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ประกาศคำว่า อยู่ดีมีแรงคือเก่า